สวัสดีครับ วันนี้น้องคอปเตอร์มารีวิวกินมัสเมลโล่ยูนิคอร์นเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติเป็นไง
นุ่ม
มันนุ่มเหรอ แล้วมันเป็นไง มันหวาน
ใช่
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มันมีสีได้บ้างเนี่ย
มีสีอะไรบ้าง
สีชมพู สีเหลือง สีขาว
ซื้อที่ไหนนะครับ
ที่เซเว่น
ซื้อได้ที่เซเว่นใช่ไหมเป็นของแท้ใช่ไหมนะ
ซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ซองเป็นแบบนี้ยูนิคอร์นมัสเมโล่กี่บาทครับอันนี้
ไม่รู้
จำไม่ได้
ป้ากี่บาท
ตังก็ไม่รู้เลยเรื่องตังค์มาจ่ายอย่างเดียว มันหลายอย่าง
โอเค ถ้าใครอยากกินไปหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคร
เซัเว่นนอกเมือง
บ เซเว่นนอกเมือง
ถ้าอากาศยานหัวหินเมื่อกี้